ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สองห้าห้า สี่แปดศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกห้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บัวเขานะครับ ครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้อง แต่ว่าจับคู่มันบ่มีแปดนะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับ แต่ว่าเน้นถือตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันพุธที่สิบเก้า
เอาเกลือแร่มากินเมื่อคืนนี้หลาย โอ้ยที่เขาจะว่า
ครับ
อ๋อ
ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับ
แกงมาม่า
ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดห้ากับหกนะครับ บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกเน้นพี่น้อง ครับเน้นที่หกนะครับ ครับเอาเบิ่งปูจับคูได้พี่น้องเนอะ ห้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะครับ ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปดนะครับ ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะครับ เก้าชุดเก้าหางเหมือนเดิม ครับป่านนี้ปูเน้นที่หกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักสอบจะได้กับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เตรียมคอไว้พรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อปูมันส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาสิบเก้ามีนาคมหกแปด ห้ากับหกเน้นที่หกพี่น้องชัดเจนบ่ ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด ห้าแปดหกแปดเจ็ดแปด ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าพี่น้อง ครับสูตรใหม่ เอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนนะครับ คอยเข่าคอยแตกอย่าลืมนะพี่น้องเนื้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะเริ่มได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดก็ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม